สวัสดีครับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องการล้างห้องน้ำการล้างพื้นนะครับล้างเท่าไหร่ก็ไม่สะอาดผมคนหนึ่งที่เคยเป็นแบบนั้นนะครับเคยใช้น้ำยาล้างแบบห้องน้ำล้างพื้นมาหลายยี่ห้อแล้วนะแต่ว่ามันแบบมันไม่ออกจนมาเจอเจ้าตัวเนี้ยนะครับอันนี้คือ Vixol Power ขวดสีดำเนี่ยนะมันสามารถขจัดคราบได้ประมาณ11คราบนะครับคราบแบบฝังแน่นเลยนะทีแรกผมว่าจะไปรีวิวในห้องน้ำที่บ้านให้ดูนะครับมันมี3ห้องเนาะก็เอาเนี่ยไปล้างมามันสะอาดหมดแล้วอ่ะนะครับไม่มีให้รีวิวแล้วอ่ะนะครับแต่เดี๋ยวจะไปดูไอ้ที่มันที่ผมอาจจะละเลยไปบางจุดจะไปให้ดูว่า มันขจัดได้จริงๆนะครับไป เจอแล้วนะครับจุดหนึ่งตรงข้างๆชักโครกนี้นะครับอันนี้เป็นยาแนวนะยาแนวนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ใช้เจ้า Vixol Power ขวดดำนี้ฉีดไปนะครับใครจะทิ้งไว้ก็ได้นะหรือว่าไม่ทิ้งก็ได้นะครับ ดูประสิทธิภาพของมันนะครับ เนี่ยนะฮะนี่หน่อยหนึ่ง นี่นะครับ เริ่มละนะครับ ทีนี้ ลองเอาแปรงมาขัด ผมไม่ได้ขัดแรงนะ เนี่ยขัดเบาๆเนี่ยนะครับ เนี่ยตัวน้ำยาเนี่ยถ้าโดน พวกยาแนวที่ไหนมันจะเป็นฟองขึ้นแบบนั้นเลยนะครับ นี่นะพอ แล้วลองเอาน้ำฉีดนะครับ ดู ในห้องน้ำมันอาจจะมืดเนาะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวผมจะไปหน้าบ้านให้ดูนะครับ เจอแล้วนะครับจุดหนึ่งตรงข้างๆชักโครกนี้นะครับอันนี้เป็นยาแนวนะยาแนวนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ใช้เจ้า Vixol Power ขวดดำนี้ฉีดไปนะครับใครจะทิ้งไว้ก็ได้นะหรือว่าไม่ทิ้งก็ได้นะครับ ดูประสิทธิภาพของมันนะครับ เนี่ยนะฮะนี่หน่อยหนึ่ง นี่นะครับ เริ่มละนะครับ ทีนี้ ลองเอาแปรงมาขัด ผมไม่ได้ขัดแรงนะ เนี่ยขัดเบาๆเนี่ยนะครับ เนี่ยตัวน้ำยาเนี่ยถ้าโดน พวกยาแนวที่ไหนมันจะเป็นฟองขึ้นแบบนั้นเลยนะครับ นี่นะพอ แล้วลองเอาน้ำฉีดนะครับ ดู ในห้องน้ำมันอาจจะมืดเนาะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวผมจะไปหน้าบ้านให้ดูนะครับ อันนี้จะลองขัดให้เห็นแบบชัดๆเลยนะซูมให้เห็นเลยนะ นี่นะครับ ดูมันดันคราบออกมานะครับ สีดำๆเนี่ย ขาวเลยครับ ในห้องน้ำเมื่อกี้มันอาจจะมองภาพไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับแบ่งครึ่งนี้แล้วกันผมจะทำความสะอาดแต่ฝั่งนี้อันนี้คือหน้าบ้านนะอันนี้เป็นร่องยาแนวนะครับที่ยังไม่ได้ทำความสะอาด จะทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ คือมันโดนยาแนวที่ไหนมันก็แบบเป็นฟองขึ้นอย่างนี้เลย นี่ นะครับล้างพื้นล้างอะไรได้หมดนะ จะปล่อยทิ้งไว้ก็ได้ถ้าคราบมันหนักๆนะครับ เดี๋ยวลองล้างให้ดูนะครับ นี่ ขาวขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ Vixol Power อันนี้นะครับใครสนใจอยู่ในตะกร้าด้านล่างหรือลิงก์นะครับลองคลิกเข้าไปดูกันได้นะครับขอบคุณครับ